วันนี้ TopTalk จะพาคุณผู้ชมไปพบกับรถยนต์ที่มีขนาดที่ใหญ่ที่สุดในโลก อย่างรถแฮมเมอร์ยักษ์ที่ทำให้รถรอบข้างดูราวกับเป็นของเล่น จะเป็นยังไงไปชมกันเลย ฮัมเมอร์คือรถอเนกประสงค์ SUV ขนาดใหญ่ที่ถูกนำมาใช้ในกองทัพสหรัฐอเมริกาในช่วงต้นทศวรรษที่ เก้าสิบ และเมื่อกาลเวลาผ่านไป รถแฮมเมอร์จึงกลายมาเป็นรถนิยมในหมู่พลเรือน เมื่อ General Motors หรือ จี เอ็ม เข้ามาบริหารจัดการ และได้ผลิตแฮมเมอร์รุ่น เอช วัน เอช ทู และ เอช ทรี ซึ่งเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมมากที่สุด และเป็นรถที่สมบุกสมบันเหมาะกับการลุยทุกสถานการณ์ แต่หนึ่งในรถแฮมเมอร์ที่น่าสนใจมากที่สุด นั่นก็คือ Hummer H1 X3 ที่มีขนาดใหญ่เป็น สาม เท่าของรุ่น เอช วัน มาตรฐาน และมันถือว่าเป็นรถแฮมเมอร์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ตามปกติแล้ว Hummer H1 คือหนึ่งในรถ SUV ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดที่สามารถวิ่งได้บนท้องถนนอย่างถูกกฎหมาย แต่มันกลับดูเหมือนของเล่น เมื่อนำไปจอดคู่กับ Hummer H1 X3 ที่มีขนาดใหญ่มากกว่าหลายเท่า รถยักษ์คันนี้มีความสูงถึง หกจุดหก เมตร อีกทั้งยังมีความกว้าง หก เมตร และยาวถึง สิบสี่ เมตร จึงถือเป็นรถแฮมเมอร์ยักษ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก โดยมีเจ้าของคือ Rainbow Chic แฮมเมอร์ยักษ์คันนี้ใช้เครื่องยนต์ดีเซล สี่ ตัวด้วยกัน แต่คุณสมบัติอื่นๆ เช่น ความเร็วสูงสุด แรงม้า และสิ่งอื่นๆ ยังไม่เคยถูกเปิดเผยต่อสาธารณะ แท้จริงแล้ว ผู้คนเพิ่งรู้ว่ามีรถฮัมเมอร์ยักษ์ใหญ่รุ่นนี้อยู่ด้วย หลังจากมีคนถ่ายภาพรถคันนี้ได้ ในขณะที่มันถูกขับไปที่พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ออฟโรด ในอามาดาม สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ และกลายเป็นกระแสบนโลกออนไลน์ในเวลาต่อมา Hummer H1 X3 เป็นเพียงหนึ่งในคอลเลกชันรถยนต์สุดแปลกของท่านชีค ซึ่งเขาคือเจ้าของคอลเลกชันรถ SUV ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก โดยมีรถแปลกๆมากกว่า สองร้อย คัน ตัวอย่างเช่น รถ Dodge Power Wagon ที่ใหญ่กว่าปกติ หกสิบสี่ เท่า รถบางคันถูกมอบให้เป็นของขวัญ และบางคันถูกสร้างขึ้นมาตามความต้องการของเขาเอง ที่เป็นสมาชิกของตระกูลผู้ปกครองสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ซึ่งรถแฮมเมอร์ยักษ์คันนี้ก็ไม่ใช่รถแปลกประหลาดอะไร เมื่อไปอยู่ในคอลเลกชัน SUV ของเขา และคุณผู้ชมล่ะ อยากมีรถคันใหญ่ยักษ์แบบนี้สักคันไหม อย่าลืมคอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะ ขอบคุณที่รับชม TopTalk ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ